Mahngarden สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นๆครับผม วันนี้วันเสาร์ครับ ได้พอมีเวลาพักว่างจากงานมาดูต้นไม้ครับผม ไม่ค่อยได้ดูแลเลยครับช่วงนี้นะครับ งานยุ่งมากครับผม แต่ก็ได้มาดูวันนี้ เอาแบบว่าดูของสวยๆงามๆฮิวใจกันไปหน่อยเนาะ งานเยอะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรสู้ต่อครับ โอ้ย อันนี้น้องช้างขาวลูกค้าฝากไว้ ออกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เหมือนจะมิ้นมิ้นแต่ไม่มิ้นหรอกมั้งครับ แต่ว่าด่างสวยเชียวนะครับ ต้นแม่ก็เริ่มให้หน่อมาเรื่อยๆแล้วครับ ก็มีหน่อไว้แบ่งพี่ๆเรื่อยๆอยู่นะครับผม แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ทัน เพราะว่าหน้าเปลี่ยนฤดูนี่ก็หนอนลงเหมือนกันนะครับเนี่ยสำหรับหูช้างด่างขาวหูช้างด่างเหลืองนะครับ ท่านไหนไม่มีก็ทักมาได้ครับนี่ เรามีแบบนี้นะ หูช้างด่างเหลือง ต้นนี้สวยจัง ขอดูหน่อย โอ้ต้นนี้สวยครับ ปั้นฟอร์มเล่นๆดีกว่านะครับนี่ อันนี้ลากมาดีละ เดี๋ยวนี้ราคาหลักร้อยสวยมากครับผม หูช้างด่างเหลือง จึ๊ด นี่ งานดีทีเดียวเชียวต้นนี้ ถ้าเด็กสนใจก็ทักมานะครับ <laughs> รดน้ำเสร็จใหม่ๆครับ โอ้ แก๊งนี้สดชื่นเชียว ช่วงนี้ต้องรดน้ำทุกวันนะครับ เพราะว่าดินแห้งมาก อากาศก็แห้งนะครับ ไม่มีลมก็จริงแต่ว่าอากาศแห้งมากครับผม นี่ ต้นแม่ก็อยู่ใต้สแลนนี่ก็โอเค อยู่ใต้หลังคานี่ก็โอเคครับ แก๊งบรรณาไทยขาวพยัคฆ์ครับ นี่ อันนี้เพชรสยาม เพชรสยามกำลังโต กำลังเริ่มออกฟอร์มสวยอีกแล้วครับนี่ นี่ อันนี้บรรณาไทย บรรณาไทยผมมีสองตัว อันนี้ต้นลูกเพชรสยามครับนี่ครับ กำลังออกไหล ก็ด่างดีนะ สวยดีครับผม สดชื่นดีครับ วันนี้มารดน้ำต้นไม้เองเลยนี่ ก็ดูต้นไม้ไปด้วย เก็บหนอนไปด้วย อันนี้ไหลเหลือง ไหลเหลืองก็สวย นี่ครับ นี่ผมมีบับเบิ้ลมาร์กด่างด้วย อันนี้ต้นแม่ เดี๋ยวพาไปดูต้นลูก นี่แก๊งลูกกำลังตั้มลำ เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางใส่ อ่า ใส่ท่อนตัวมะพร้าวมัดนี่ก็สวยแล้วครับ นี่กำลังสวย ด่างดีมากครับ แบบนี้เลย บับเบิ้ล บับเบิ้ลมาร์ก นี่สวย ครับ ทำง่ายครับตัวนี้ นี่ แก๊งนี้ ได้สี่ห้าต้นละ นี่ครับ ชึดๆอันนี้ก็เป็นลูกของเพชรสยามครับ ด่างดีอันนี้ไม้ข้อ ก็เริ่มโตแล้ว แบบนี้น่าจะสองสามเดือนครับไม่เกินนี้ เนี่ยด่างแบบนี้เลย สวยจัง ส่วน ขาวพยัคฆ์ก็ยัง ยังชำอยู่นี่ต้นนี้ก็เพชรสยามครับนี่ครับ ต้นนี้น่าจะเป็นปลายไหลใช่แล้ว นี่ อันนี้ชำได้ สี่ห้าวันครับรอ หลอดใหม่ขึ้นมาอยู่ เหมือนชำได้สองต้นนะเห็นสองต้นนี่อีกต้นหนึ่ง ชิบโอ้ต้นนี้ใบสวยจัง นี่ครับเพชรสยามอันนี้กำลังตั้งแม่อีกต้น กำลังตั้งลำยังไม่สวย โอ้ บอนสีครับ นี่ ดูอะไรสวยๆงามๆก็เพลินตาเย็นใจดีนะครับ มาปลูกต้นไม้กันนะครับนี่ผมเลี้ยงแหน่แดงด้วยเพราะว่าเอาไว้ใส่ต้นไม้พอใส่แล้วรู้สึกว่ามันโตเร็วดีครับเนี่ยครับแบบนี้ นี่ แหน่แดง ถ้ามีก็คือใส่เกือบทุกต้นเลย นะครับ นี่ดอกก็ด่างนะแต่ทำไม่เป็นเลย ผสมไม่เป็นก็เลยปล่อยทิ้ง <laughs> ไม่มีคู่ผสมด้วยครับ ต้นช้าง เดี๋ยวหน้าร้อนนี่น่าจะออกฟอร์มสวยแล้วช้างขาวกับช้างเหลืองอันนี้แก๊งลูกครับผม กำลังตั้งลำปล่อยให้รากเต็มก่อน นี่ครับ อันนี้มีรากยังนี่อันนี้รากมาแล้ว แต่ว่าใบเพิ่งมาใหม่ อยู่นี่ก่อนยังด่างไม่สวย อีต้นนี้พี่เขาจองแล้วครับ ต้นนี้จองแล้ว รากมายัง รากมาแล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ส่ง แบบนี้ก็แปดร้อยเก้าร้อยนะครับผมตอนนี้ ถ้ามีก็มีต้นนี้ครับ อีกสักสี่ห้าวัน ลูกๆพวกนี้ละครับผม ด่างสวยครับ แต่ช่วงนี้มันจะเขียวมาหน่อยนะ นี่ออกเขียว นี่แบบนี้ จริงๆชอบเขียวด่างไม่ใช่ขาวด่าง หน้าหนาวนี้ไหมไม่รู้ว่าช้างจะเป็นยังไงผมไม่เคยปลูกช้างหน้าหนาวแต่ก็ไม่ทิ้งใบนะครับไม่เหมือนบอนแต่ว่าแก๊งบอนนาไทยนี่ยังไงก็ไม่ทิ้งใบแน่นอนเพราะว่าปลูกอยู่ในโรงเรือนนะครับนี่ก็จะสวย กำลังใส่ปุ๋ยคอกให้เขาอยู่ นี่ปุ๋ยคอกนะ สวยงาม นี่แก๊งแก๊งช้างที่ได้ปุ๋ยคอกก็จะเขียวหน่อยนะครับ นี่อันนี้ช้างลูกๆ เบบีอยู่ครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย